จังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งสื่อมวลชนที่ความสำคัญสนใจติดตามการแถลงข่าวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิดนะครับ สองพันสิบเก้า วันนี้นะครับกับผมนายผดุงศักดิ์ หายสวัสดิ์รองผู้ว่าจังหวัดเลยพร้อมด้วยท่านนายแพทย์สมชายชมภูคำนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับรับหน้าที่เป็นผู้แถลงข่าว
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับสำหรับจังหวัดเลยนะครับ นับตั้งแต่ต้นอาทิตย์นะครับเราก็พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ เฉลี่ยนะครับอยู่อยู่ประมาณหกสิบรายนะครับ ต่อวันก็สำหรับวันนี้นะครับก็พบผู้ป่วยรายใหม่สามสิบสองรายครับ ครับในสามสิบสองรายนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้เดินทางมาเนาะมาจากนอกพื้นที่จังหวัดเลยนะครับก็คือเดินเดินทางมาขอรับการรักษานะครับแต่แล้วก็มีที่เกิดในพื้นที่จริงๆอยู่อยู่แค่ห้ารายนะครับ ก็ในส่วนสามสิบสองรายนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ อาชีพการค้าฉลากลอตเตอรี่อยู่หกรายนะครับ ครับ สำหรับผู้ป่วยสะสมนะครับของจังหวัดเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด รายนะครับผู้เสียชีวิตก็ยังคงอยู่สี่รายตามเดิม มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับที่ยังคงต้องต้องติดตามอยู่ห้าร้อยยี่สิบหกราย จังหวัดเลยนะครับก็อันดับนะครับก็อยู่อันดับที่หกสิบของประเทศนะครับ ในสามสิบสองรายนะครับก็จะอยู่ที่เมืองสองรายนะครับอยู่ที่ด่านซ้ายสิบราย ภูเรือหนึ่งรายนะครับท่ารีเจ็ดราย วังสะพุงสิบเอ็ดรายแล้วก็หนองหินหนึ่งรายครับ สำหรับ ผู้ที่เดินทางจากต่างจังหวัดยี่สิบเจ็ดรายนะครับในในวันนี้ยี่สิบเจ็ดรายจากสามสิบสองรายนะครับก็เดินทางมาจาก พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยยี่สิบหกรายนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นกทมนะครับ แล้วก็เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดหนึ่งรายคือที่สระแก้วนะครับ ครับนี่ก็เป็น รายรายละเอียดนะครับทั้งสามสิบสองรายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับก็คือเป็นการเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็จะมีมีอยู่ สี่ห้ารายนะครับที่เป็นการเกิดขึ้นนะครับครับด้วยกันทั้งนั้น ก็สำหรับนะครับ อำเภอที่มีผู้ติดเชื้อเกินเกินร้อยคนนะครับก็อยู่อยู่ที่เมืองนะครับวังสะพุงภูหลวงผาขาวนะครับแล้วก็ด่านซ้ายซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ผู้ที่เดินทางกลับจากจากต่างจังหวัดนะครับ หลังหลังจากที่มีศูนย์โควิดชุมชนนะครับหรือที่เรียกย่อๆว่า ซี ไอ นะครับ สถานการณ์เรื่องของการบริหารเตียงเราก็ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ในโรงพยาบาลนะครับมีเตียงอยู่หกร้อยห้าเตียงนะครับ ใช้ไป สี่ร้อยสิบสอง เตียงนะครับยังยังคงเหลือว่างอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เตียงหรือประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลสนามหกแห่งเนี่ย ก็ใช้ไปเพียงนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง เตียงนะครับจาก สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เตียงก็ยังเหลืออยู่ สามร้อยห้าสิบเก้า เตียงหรือประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนนี้ก็อย่างที่ได้นำเรียนว่าเกิดจากที่เรามีศูนย์ ซี ไอ นะครับก็เป็นภาพเตียงรวมนะครับ ก็มีเตียงทั้งหมดนะครับในในจังหวัดเลยนะครับที่สามารถนะครับรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก เตียงนะครับก็ใช้ไป ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เตียงหรือคิดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังยังเหลืออยู่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบเก้า เตียงหรือประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังยังสามารถให้บริการพี่น้องประชาชนได้อยู่นะครับ สำหรับอาการของผู้ป่วยนะครับ ที่รักษาอยู่ขณะนี้นะครับ เก้าร้อยสิบสอง รายนะครับ ก็มีเพียงสามรายนะครับที่ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับมีอาการเล็กน้อยนะครับหรือหรือไม่มีอาการเลยก็คือถือว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับ ครับ ถ้าถ้าดูจากกราฟนะครับ การการติดเชื้อภายในจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทรงตัวแล้วนะครับ สำหรับนะครับเรื่องของวัคซีนนะครับ เดือนนี้นะครับก็ได้รับการจัดสรรวัคซีนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเป็นข่าวดีของจังหวัดเรานะครับตอนนี้นะครับเราฉีดไปนะครับ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดสแล้วนะครับซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นี้นะครับ จะถึงแสนโดสนะครับ